เขมาภิรตารามงามกระเดื่อง โลกลือเลืองหนึ่งในด้านการศึกษา เด่นความรู้ฟูเฟื่องเรื่องกีฬา รู้รักษาหน้าที่มีวินัย มารยาทดีมีน้ำจิตสิทธิเขมา สวนโสภาโรงเรียนงามน้ำสดใส
สำหรับหนูนะคะสิ่งที่หนู คิดถึงที่สุดก็คงเป็นบรรยากาศในห้องเรียนที่เพื่อนทุกคนนั่งเรียนกันค่ะ ถ้าแบบว่าจบไปอาจจะแบบไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้อีกต่อไปแล้ว
คิดถึงเพื่อนค่ะ แล้วก็คิดถึง บรรยากาศในห้องเรียน
สำหรับผมก็คงจะคิดถึงเพื่อนและความทรงจำดีๆที่ผ่านมาในโรงเรียนนะครับ มันหลายเรื่องนะครับ ตั้งแต่ตอนมหนึ่งถึงตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะได้จากกันไปอะครับ
อ่าสิ่งที่คิดถึงเหรอครับ ก็ น่าจะเป็นบรรยากาศในโรงเรียนนี้แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพราะว่า บรรยากาศในโรงเรียนนี้มัน มันมันอยู่กันมาสามปีมันมีความชินแล้วอะ แล้วก็ เพื่อนๆเพราะว่า หลังจากเราจบไปก็อาจจะเจอหรืออาจจะไม่ได้เจอกัน บ่อยๆ หรือว่าอาจจะไม่เจอกันแล้วก็ได้ครับ มันเลยความคิดถึง
คิดถึงบรรยากาศที่นี่ค่ะ แล้วก็คิดถึงแบบว่า บรรยากาศในห้อง แล้วก็เพื่อนๆที่เล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
คิดถึงเพื่อนแล้วก็คิดถึงห้องเรียนครับ
คิดถึงเพื่อน
เพื่อนครับ อะไรนะครับ แบบว่า มันมีเพื่อนบางคนครับที่มาแทนไม่ได้เลยครับ
คิดถึงบรรยากาศที่สุด บรรยากาศที่โรงเรียน อยากรู้สึกกลับมาเหมือนเดิม แค่นี้แหละ
เพื่อนคิดถึงบรรยากาศดีๆที่มีร่วมกัน คิดถึงเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน คิดถึงเวลาที่ชวนไปเตะบอลด้วยกัน ทุกๆวันครับ
คิดถึงบรรยากาศรอบๆของโรงเรียนค่ะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนแล้วก็คุณครูที่น่ารักค่ะ
คิดถึงห้องน้ำค่ะที่เคยเข้าด้วยกัน แล้วก็คิดถึงโต๊ะกินข้าวที่แบบมีเพื่อนนั่งกันเป็นกลุ่ม
คิดคิดถึงครูครับคิดถึงครูครูเมย์ครูครูนุนา
คิดถึงเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่มหนึ่งครับ
คิดถึงเพื่อนในห้องครับ แล้วก็ ข้าวร้านป้าดาวเรือง
สำหรับผมนะครับก็น่าจะคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อแหละ เพราะว่า มันอร่อยจริงๆ แล้วก็ไม่มีร้านไหนหาได้แล้ว แล้วก็ ไม่น่าคิดถึงอะไรแล้วครับ
คิดถึงไก่ทอดหน้าโรงเรียนค่ะสามไม้ยี่สิบมันถูก
คิดถึงก๋วยเตี๋ยวในโรงอาหารค่ะ
คิดถึงเพื่อนคิดถึงห้องน้ำโรงเรียนครับ
คิดถึงครูโชติกาที่สุดเลย
คิดถึงจานครับ
คิดถึงจานครับ
คิดถึงห้องปกครอง
คิดถึงปกครองเลยจาน คิดถึงหญิงครับ
คิดถึง คิดถึงคุณครูบางคน คิดถึงคุณครูทุกคน
ไปเหรอห้องคอมครับแอร์เย็นดี
คิดถึงคิดถึงเด็กห้องแปด
คิดถึงคิดถึงพี่เพชรมสี่ทับสิบเอ็ด
คิดถึงอะไรเหรอ ห้องน้ำ ชั้นเจ็ดตึกเจ็ดด้วย เพราะว่าผ่านอะไรมาเยอะมาก ทั้งเกม ก็นั่นแหละ เยอะแยะไปหมดห้องน้ำอ่ะ แต่ก็ฝากน้องๆปีต่อไปก็อย่าเข้าเลย เดี๋ยวเกมมามันไม่คุ้มกัน
โอ้ เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะยากเลย
ครูสายฝนครับ
ความสวยได้ยกให้ครูสายฝนแล้ว
ให้ครูสายฝนแล้ว
ครูสายฝนอยู่แล้วครับ
สวยที่สุดก็ครูจี๊บ
ครูจี๊บเหมือนกันแล้วก็หล่อที่สุดคือครูเก่งครูเก่งพละ
ครูนวลจันทร์ครับ
คุณนวลจันทร์ครับ
คุณครูที่สวยที่สุดให้คุณครูกัญญารัตน์วงศาลีครับ
สวยที่สุดก็ครูดาวค่ะครูประจำชั้นมสามสี่ค่ะ
ครูอาริยาครับ
ครูหนูนาค่ะครูมนค่ะครูมนค่ะ
อาจารย์ธงชัยครับอาจารย์ธงชัยเปิร์นครับ
ครูนัตตี้ค่ะ
คนที่หล่อที่สุดก็เฟรม
คนที่หล่อที่สุดคือครูเฟรม ครูเฟรมแน่นอน
ครูไม้ค่ะที่สอนพละ
ครูกระปุกค่ะครูวัสมนค่ะก็คือครูเป็นที่ปรึกษาหนูด้วยแล้วเขาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครูวัสมนเหมือนกันค่ะครูแนนสอนคณิต
ครูเป็นเบญจวรรณแล้วก็เป็นยานะคะที่สอนที่เป็นครูที่ปรึกษาของห้องคุณหนูนี่แหละค่ะ
ครูสีลุงค่ะเพราะว่าเป็นครูประจำชั้นด้วยค่ะ
ครูสีลุงค่ะ
ก็น่าจะเป็นครูจุฑารัตน์แล้วก็ครู สีลุงค่ะเพราะว่าเป็นที่ปรึกษา
ครูจุฑารัตน์เป็นครูที่สวยที่สุดสำหรับผม
ครูเอกนรินทร์ผู้ตระกูลค่ะ
คุณครูภาวินีครับ
สวยก็คุณนุ่นครูฮาวินีครู กระปุก
ครูนุ่นสวยที่สุดค่ะ
ครูนุ่นครูนุ่นเหมือนกัน
ครูนุ่นเหมือนกันค่ะ
ครูมนนะครับครูมนนะครับครูมน
สวยที่สุดครูขวัญแม่หนูเองหล่อที่สุดก็ครูยุ่งพ่อหนูเหมือนกัน
ครูยุ่งครับ
ครูที่เราคือครูครูเก่งศักดิ์สิทธิ์พิสัยครับ ครูที่สวยที่สุดก็คือครูหนูนาให้คุณครูโชติกาครับเป็นครูที่สอนอวิชาคอมพิวเตอร์ครับ
ครูที่หล่อที่สุดในโรงเรียนคือครูหนูนา สวยสุดผมสวยสุดยกให้คนนี้เลยครูอาร์ต
คุณครูหนูนาค่ะ
ไอ้ครูหนูนาครูสายฝนเลยครับ
ครูหนูนาโชติกาค่ะที่สอนคอมเพราะว่าเป็นครูที่น่ารักมากคุยสนุกแล้วก็ friendly สวยสุดๆไปเลย
ครูหนูนา
ครูทุกคนเลยครูหนูนานี่สวยที่สุดป่ะคะ
คุณดูนาสวยสุด
อุ้ยต้องหนูนาอยู่แล้วครับรออะไร
โชติกาหล่อที่สุดในสายตาผมครับ ครูโชติกาครูโชติกาครับครูโชติกาสวยสุดครับครูหนูนาครับ
หล่อที่สุดก็ครูเบียร์
ครูเบียร์ครูเบียร์เหมือนกันครับครูเบียร์ครับผมครูเบียร์ครับ
ครูเบียร์หล่อมากค่ะ ก็ต้องเป็นครูเบียร์อยู่แล้วค่ะหล่อมาก แล้วก็คนที่หล่อที่สุดก็ต้องเป็นครูพี่เบียร์แล้วค่ะครูเบียร์ค่ะ
แล้วความหล่อนี้ครูเบียร์เลยครับผม
ครูเบียร์ครับครูเบียร์ครับ
ครูชวิตเนาะ ครูเบียร์
ครูเบียร์
ครูเบียร์ครูเบียร์ครูเบียร์ค่ะครูเบียร์
ครูเบียร์
ครูเบียร์หล่อสุด
ครูเบียร์ครับ
เป็นครูโจค่ะ
ก็คือครูโจค่ะ เพราะว่าถึงเขาจะไม่ได้มาบ่อยแต่เขาก็เป็นคนที่สอนโอเค สอนสนุกแล้วก็ตลกค่ะ
หล่อสุดก็ครูโตก็ได้สวยสุดก็ไมกี้อะ รองผอได้ไหมคะ รองผอคนใหม่ค่ะ
ไม่รู้มีเวลาอีกนานเท่าไร ไม่รู้คำว่าตลอดไป มันจะมีอยู่จริงไหม มันคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่วันเวลาจะต้องพัดพา ให้เธอกับฉันนั้นจากกันแสนไกล แต่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ เธอคือความโชคดีที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตฉัน อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม